สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็สิมาผัดเผ็ดหนูคือเก่าครับ อ่ะเอาตัว เช็ดเช็ด โอ้
เอาไหม
มาครับพี่น้องครับ อืม อืมกะปิไม่ต้องตำครับ ใส่ไปเลย
โอ้ตายแล้วพี่
เนี่ย
ฮะ
เนี่ย อันเดียว
นะ
ร้อยอะไร
ไปร้องไห้เป็นหวัดนะ ตอนเย็นเลยจะเป็นหวัดละ
มาครับ มาเด็หอมแล้วครับพี่น้องครับ
เออเนี่ย จะได้หาย
นั่งบนนี้นะ
มา เอาเรื่องแล้วครับพี่น้องครับหอมแล้วครับ เดี๋ยวเลย หนู
หยุดใจแล้ว
สามตัวครับคนนี้ครับ พี่น้อง วาด อ่ะส้นเกียวครับพี่น้องครับ
ที่พ่อมา ที่หมอเข้าคาถา
อืม
เออนี่ตำเองตำไม่เรียกอะไรเนาะ
อืม
ฮะ
มึงตำไม่เรียกอ่ะ
ยังไม่เสร็จเลยโอ้
ของแท้ครับ
อยู่
ของปลา เบาๆเบาๆ ของปลาครับต้องใส่ สลอถอ
ไม่ยืด
มาปรุงกันครับพี่น้องครับอ่าเนี่ย สูตรนี้ที่ใส่แต่ชูรสกับน้ำปลาครับ ว้า จะบอกเลยว่าแซ่บ ตักปลาไปพักครับพี่น้องครับ ผักนี่หลายอย่าง ใบยี่หร่าหอมๆ อืม พี่โชว์ พริกอยู่ข้างไข่มาให้หน่อยสักสามสิบ ผมลง พริกพริกสดนะเออ ลืมเลยนะ
เห็นมาใส่ครับ
เอาเอามาเลย จะกำไว้เนี่ยล้างก่อน
ไม่ต้องเอาครัวออกไม่ต้องเอาครัวออก
ไม่ต้องเอาขวดออก โอ้เยอะเกินโอ้โห
ผักบุ้งทำอะไรผักบุ้ง
ตามใจชอบเลยยาย
ลวก ผักบุ้งลวก
เอาอ่ะ
ไม่ได้
ต้นหอม ต้นหอมนี่ครับ
ไม่ได้
ครับสุดท้ายครับท้ายสุดครับ โอ้ลูกโดดครับพี่น้องครับ อาเนี้ยไป เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องครับ หัวหนูเฮา
เราที่ไหนเนี่ย
พร้อมเสิร์ฟครับหัวหนูครับแซ่บๆครับ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ